สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทั้งหลาย เรื่องของ Action ใน Deming Cycle ก็เป็นความเข้าใจที่สำคัญอีกอันหนึ่งนะครับ Deming Cycle หรือวงจร Deming หมายถึงวงจรที่ทำให้เกิดคุณภาพได้ ซึ่งดร.เอ็ดเวิร์ด เดมมิงอธิบายว่า หากเราต้องการจะได้คุณภาพ เราจะต้องรู้จักวางแผนก่อนทำงาน ครั้นเมื่อทำไปตามแผนแล้วก็ต้องรู้จักเช็คหรือตรวจสอบ แล้วก็ต้องมี action อะไรบางอย่าง ก่อนที่จะคิดวางแผนทำงานในรอบถัดๆไป เดมมิงสอนว่า action ที่ว่านี้สำคัญมาก Action แปลว่าปฏิบัติการ หมายถึงกิจกรรมสำคัญอย่างใดอย่างหนึ่งที่ต้องตัดสินใจเลือกทำหลังจากที่รู้ผลของการเช็คแล้ว กล่าวง่ายๆก็คือ Action ใน Deming Cycle หมายถึงปฏิบัติการที่เหมาะที่ควรหลังจากเช็คแล้วรู้ว่าอะไรเป็นอะไร ซึ่งมีอยู่สามประการครับ Action ประการที่หนึ่ง หากเช็คแล้วพบสิ่งดีๆเข้า เราก็ต้องรู้จักกำหนดสิ่งดีๆนั้นให้เป็นมาตรฐานสำหรับใช้ในการควบคุมกันต่อไป เช่นมาตรฐานของกระบวนการ มาตรฐานของผลิตภัณฑ์ มาตรฐานสิ่งส่งมอบเหล่านี้เป็นต้น Action ประการที่สอง คือหากเช็คแล้วพบข้อบกพร่องเข้า สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือจัดการกับสิ่งที่มีข้อบกพร่องนั้นๆ ถ้าสิ่งที่มีข้อบกพร่องนั้นๆ แก้ไขได้ เราก็ต้องรู้จัก rework หรือ reprocess หรือ regrade หรือ repair อย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าแก้ไขไม่ได้ก็ต้อง reject ละครับ การจัดการกับสิ่งที่มีข้อบกพร่องนี้เรียกว่า correction นอกจากจะจัดการกับสิ่งที่มีข้อบกพร่องแล้ว เราก็ต้องรู้จักพิจารณาต่อไปว่าข้อบกพร่องดังกล่าวนี้เกิดซ้ำได้อีกหรือไม่ ถ้ามันเกิดซ้ำได้ เราก็ต้องค้นหาและกำจัดสาเหตุไม่ให้เกิดซ้ำอีก ซึ่งเรียกว่า corrective action การจัดการเมื่อพบข้อบกพร่อง ทั้ง correction corrective action นี้รวมกันเรียกว่า problem solving action ประการที่สาม คือการจัดการเมื่อเห็นแนวโน้มจากกราฟก็ดีจาก record หรือจาก report หรือจากข้อมูลข่าวสารอื่นๆใดๆก็ตาม เมื่อเห็นแนวโน้มขึ้นในใจ เราก็ต้องรู้จักพิจารณาวางแผนมาตรการให้แต่ละฝ่ายนำเอาไปปฏิบัติ จะได้ป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาได้ เราเรียกปฏิบัติการอย่างที่สามนี้ว่า preventive action พวกเราทั้งหลาย เดมมิงอธิบายย้ำนักย้ำหนาว่า แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ action ทั้งสามนี้ เป็นภารกิจของฝ่ายบริหาร จึงกล่าวได้ว่า Action ใน Deming Cycle มันคือ Management Action คุณภาพดีๆทำได้ไม่ยากหรอกครับ ถ้ามีความเข้าใจที่ถูกต้อง โปรดติดตามชุดความเข้าใจที่สำคัญที่เป็น QualityRealizationConcept ในตอนต่อไปได้ ถ้ามีคำถาม เชิญสอบถามได้ที่หน้า Facebook หรือส่งคำถามมาที่ qualityman at gmail dot com หรือที่เรียนที่ ไลน์ ไอ ดี หนึ่งสองศูนย์เก้าหนึ่งเก้าห้าสี่ ก็ได้ครับ สวัสดีครับ